ต่อครับพี่น้องต่อ อู้สตรอเบอรี่ปั่นดูไบก็อยู่หั่นครับ คัก ซีนแห้ง
กันทรารม
เปิดบิลแล้วบ่นี่
อยู่ที่
เออเปิดแล้ว
โอ้ย
เอาติล่ะ
สิ้นดาดกินละตัว
กินแล้วบ่
กินนั่นน่ะนั่นก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนั่น
ในเย็นนี้จะมี
โอ้
มาแล้วก๋วยจับแม่โจมาแล้ว
บ่
ถ้ากินก๋วยจับ
โดย นิมนต์พระคุณท่าน
แม่นแม่น อืม
เป็นประธานก็คือ
จับมาแล้ว
พระคุณท่านพระครู
เมี่ยงปลาเผา นาโชก็มาพี่น้องเอ้ยพิซซ่านาโช
สารธรรมเจ้าคณะอำเภอ กันทรารมวัด ยังอาสนะสำหรับพิธี
นี่เป็นกระทงครับผม
เจริญพระพุทธมนต์ ในด้านใน
มาถวายกันมี
ในส่วนนี้ก็มี คณะทายกทายิกา
อู้หลายครับ
โดย
กระทง
คุณยายจากบ้านแสง บ้านแสงใหญ่ และ เจ้าภาพหลายท่านหลาย
ร้านผมนั่นเปิดอยู่มานั่งถ่ายกันบูชาเศร้าบาทครับ
ผู้หลายคนที่อยู่ในส่วนของการทรารมของเราได้มาช่วย ทำ พานเล็กๆขันประเบง ภาษานี้เขาเรียกว่าขันประเบงเพื่อไปประดับ
โอ้หลายแฮะ
ยังเจดีย์ทราย ที่ ตั้งไว้ที่ด้านข้างสระน้ำ
ปาด
ทางด้านทิศใต้ของศาลา หลวงปู่ซื่อ ส่วนทางด้านทิศตะวันออก
จุดถ่ายรูป
ซึ่งทางวัดจัดเต็นท์
จุดถ่ายรูป
ไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่
ครับ
ผู้ที่มาช่วยงาน จัดทำกระทง
ถ่ายรูปครับพี่น้อง
ดูด้วยสายตาขณะนี้จำนวนกระทงที่
นี่ก็จะเป็น เอ่อก่อกองทรายเนาะข้างนี้เนาะ
ทุกท่านได้เตรียมพร้อมเนี่ยมีจำนวนมาก เพียงพอสำหรับผู้ที่จะมาลอยกระทงในคืนวันนี้นะครับ
หลายหลาย ก่อกองทราย
เพราะนั้น ทุกท่าน กลับบ้านเตรียมพื้นที่เตรียมเสื้อผ้า
อันนี้ก็ปล่อยชี
สวยๆงามๆมาบอกลูกบอกหลานมาร่วมพิธีลอยกระทงหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ
วิตสัตว์นะครับ
หนึ่งปีมีครั้งเดียวในวันออกพรรษา
ได้แล้วว่า
ชื่องานจริงๆคือ
เย่
บุญประเพณีออกพรรษา สร้างประทีปลอยกระทงประจำปีสองพัน
โอ้ ไฟดาวเด้อเก้าบาทไฟดาวเก้าบาท
ห้าร้อยหกสิบแปด เป็น
สารวัตรเต้มาอย่าง
ที่ ทางวัดกันทรารมได้รับความร่วมมือ
จักรยานมือถือ
ศรัทธา
โอ้น้ำแข็งใส โซนนี้ก็ขนมควัน ลูกชิ้นแล้วก็พูน ชิงช้าพี่น้อง ทาโกยากิ น้ำควันนี่ไปกันประจำละ เส้นนี้ก็จะแม่นยิงปืนปาโป่ง เส้นทางนี้ ปาโป่งยิงปืน เก้าบาท หนึ่งดอกยี่สิบ เสียผู้สาว มาทางนี้ครับก็จะเป็นห้าน วาดรูปเขียนรูป ถ้าได้ขายนะครับแต่ว่าย่างอันนี้ก่อน เกี่ยวหมูเด้งก็อยู่นี่ อันนี้ครับ มีไม้ห้าสิบบาทมีหล่าหมูหนึ่ง โอ้ หลากหลายครับทางพุ่นเนยกรอบ หมึกสายทอด หมึกย่าง ผัดเส้นอาลีฟินพุ่น เส้นน้ำมะลำครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้องจังไดก็ลองมาเที่ยวกันเบิ่งครับ บรรยากาศยามค่ำคืน มาแล้วทั้งอูรู หมึก ปลาหมึก แมลงเมืองลูกเมืองสี นี่ ทาโกยากิ เอ่อ YouTube YouTube อันนี้ก็ นมเบื้อง นมเบื้อง ตอนนี้สามทุ่มครับ ไม่เห็นหน้าเห็นตา มันฝรั่ง ปลาโป่งนี่ปลาโป่ง โอ้แม่นคัก เอาอีกเบื้อง ว้าว คัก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  อย่างมาต่อครับพี่น้องทั้งพี่ ยามกลางคืน พวกลูกชิ้นหนึ่งขายดีครับ ชิ้นหนึ่ง ใส่กรอกโอ้ย คักแบบพี่น้อง โอ้ยปิดแล้วปิดแล้ว ขายซัมเบิร์ดแล้ว
ใหญ่นัดเดียวแจกตัวใหญ่เลยมาดูก่อนได้ดูฟรีดูฟรีอย่าบังครับเดินผ่านห้าบาทได้เลยแจกตัวใหญ่เลยนัดเดียว
ขนมนกทอด
ยิงตกอันเดียวได้ตัวใหญ่เลย ถ้ายิงไม่โดนอย่าว่านะยิงให้ได้อยู่แต่ยิงไม่โดนอย่าว่านะอันเดียวยี่สิบสามอันห้าสิบ อันนี้เอาลูกใส่ให้แน่นยิงได้เลยใส่ลูกแน่นเลยยิงได้เลย
ผ้ายางผ้ายางมันจะสุดเลยนี่ ยำแซ่บยำเนี่ยก็ไปขายอยู่อันนี้คือจะขายดี เข็มมาลาดครับ อันนี้พิซซ่า พิซซ่ายี่สิบบาท นี่ก็ยำเสียบใหม่ เดี๋ยวยำไม่ต้องพุ่นครับ ยำแรงครับสวยเซียงซี่เซียมซี่เศร้าบาทพี่น้อง
นะครับ ขันมาอีกซาไงหนึ่งบัดพอดี
ได้ยังแน่บ่ฮู้
นะครับ เพราะว่าเขาประเมินมาแล้วว่า คนกำลังจี กลับบ้านก็จะมาเอาของกลับบ้านนะครับ
ปล่อยนกแม่ขาวปล่อยนก มีหอดเตาป่ะนี่ เตาเตา
บูชาเป็นแห่ง
เป่าใหญ่
เก้าสิบเก้าบาท เสริมบุญบารมีเป็นรากฐานแห่งชีวิต
ตอนนี้เพิ่นก็พากัน
ปูพื้นฐานแห่งชีวิตคืออะไรครับ แล้วก็
ปราสาททราย
แผ่นหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทหรือแต่จะบูชาตามกำลังศรัทธาก็ได้
ก็ลอยกระทงนี่ครับนี่ลอยกระทง
หรือไปกับเมืองเด้อ
อยู่วัดนี้เขาสิลอยกระทงเลยครับ
บูชาแผ่นหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทนี่ก็จะมีพระครับ พระให้น้ำครับ
ลอยกระทง
ของหลวงปู่สิวนะเป็นไป
วัดถล่มสิเป็นแนวนี้ครับ
เป็นที่สักการะบูชา อ่า นอกจากนั้นก็มี
ไป
ขอพรหลวงปู่สิวครับ ขอพรหลวงปู่สิวเนี่ย
บรรยากาศ
ขอบุญบารมีบุญพละอานิสงส์แต่บุญอยู่ทรงครับ
ครับ
ต้นเฮามีทั้งภพนี้ไม่ทั้งภพหน้าครับ บูชา ตามกำลังศรัทธาครับ ที่สำคัญก็กระทงครับบ้านนี้กระทง
ยามแลง
กระทงร้อยกระทงมาเด้อผู้บ่าวผู้สาว
กลางคืน
พ่อแม่พี่น้องนี่ร้อยเคาะร้อยเข็นนะรับโชคชะตาชีวิตนะรับโชคชะตาชีวิตโดยเฉพาะปีนี้โอ้ยบุญหลาย
ถ่ายรูป
บ่มีฟ้าบ่มีฝนเลยแก่จ้างปังครับ แล้วก็ มื้ออื่นนี่บอกต่อๆกันไปก็จะมีหมอลำมีหมอลำ ยังว่าละ บัดมือต่อไปก็จะเป็นคณะไงได้ไหม
บีมยุทธากับเสียงอีสาน
เสียงอีสานไม่ต้องนอก หายากครับ ขวัญครับนี่เราองค์พระพุทธมงคลอินเมือง ซึ่งเมื่ออื่นนี่ก็จะได้จัดที่สักการะบูชาขอพร องค์พระพุทธมงคลอินเมือง ตามกำลังศรัทธา
ไปแห่มาปราสาทเพิงพี่น้อง
สิบบาทเก้าบาทเพียงไก่เมื่อ
ขบวนแห่เพิ่น
นอกจากนั้น ก็เจดีย์ไส้นะครับก็เจดีย์ไส้เด้อสร้าง ความคำฟูนสร้างความมั่นคงแห่งชีวิตเป็นต่อทอดเป็นชั้นๆขึ้นไปเนี่ยชีวิตคนเฮาสร้างไว้ ยามเฮามีชีวิตอยู่
ผัดไทยโคราชผัดไทยโคราช เศร้าบาทพี่น้องเอ้ยพี่ มีหน้าโชว์
เพราะฉะนั้นที่แค่นี้ครับ
หน้าโชว์หน้าโชว์ อันนี้ปลาครับปลา ไปเศร้า
อาจารย์ผู้
อันนั้น
เป็นผู้แปลผู้สร้างจัดทุกปี
ขอบคุณก็มีนะครับ
คนมาเที่ยวหลาย
ขายเขตขายยังไงมีขอบคุณ
ปีนี้ขนาดเพิ่งเริ่มต้น
เป็นหนังครับทางนั้นหนัง
ไปในมือ
ผัดไทยแม่ประยูร โดนัท ปาเกตตีเศร้าบาทครับเมืองอุบล เยลลี่เยลลี่ โอ้มือไข่เมืองช้าง ฮะ ล่ะ ใจดีฮะ ไลอัดลง YouTube หมูกรอบว่าหมดแล้ว หมูกรอบ บี เอ็ม ไก่ฉีก มีเขย่าว่าแม่นนะ ทานพิซซ่าครับ หมดแล้ว ไมโลไมโล ชิ้นเนื้อสิบบาทนะจ๊ะ ฉ่ำเลยจ้า ปลา ตัวละร้อย น้ำปลา หอยนางรมยำ อันนี้มีหอยกาแฟ ของกินหลายหลาย นี่ นกทอดทอดนกนกทอด จานละห้าสิบบาทพี่น้อง ไอโออิชา
พี่ผมเองครับ
เติมอีกก็เป็นเซเลบบี้
เอา
ลำไย
พี่ฟังเรื่องผมก่อน
เค เค เป็นอยู่นี่เคเคมีเดียว
คือผมไปสมัครบาร์โฮสครับ
ทางนี้ก็
แล้วผมไปแอบรักลูกค้า
เขามาเบิ่งหนังกันนะพี่น้องทางนี้
ผมเห็นว่ามันผิดกฎของทางร้านเลยไปบอกเจ้าของร้านว่าขอลาออก
หนังกลางแปลง นมโตเกียว เคสโทรศัพท์
ผมคิดว่าเขาจะยื้อผม แล้วเขายื้อมึงไหม
เบิ่งหนัง
ยื้อแต่เสื้อผ้า แล้วปล่อยผมใส่กางเกงในตัวเดียวเดินออกมาครับพี่ มึงไปอาบน้ำ
เฮ้ยข้าวจี ฮะ เอ้ยเฮ็ดมาหน่อยจ้ะหมูกรอบ คือบ่คือบ่ขายเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นบ่ข่อยปิดร้านแล้วข่อยเซาแล้ว
มื้อข่อยจะไปน้ำเจ้าเด้อ
อ๋ออยู่นี่ล่ะทางนี้ล่ะคนหลาย
บ่ได้ข่อยจะไปขาย
อยู่หันมันจวด
ข่อยจะไปขายไก่ย่างเลยกี้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เบิ่ง
หมอลำ เกาลัดเกาลัดครับเกาลัดเกาลัด
บ่ได้ เบิ่งข่อยถ่าย YouTube อยู่
เกาลัดเดี๋ยวมัน
อยู่นี่ล่ะขายดี โพนเท่าไหร่นี่ โพนจักบาท โพนละห้าสิบ ตาพรว้า ทังกูรู ผลไม้ผลไม้ครับ ลองกอง ลูกชิ้น อัน เหลืออยู่อันหนึ่งยังบ่เมื่ออยู่อัน หมูกรอบแม่นเฮาเก็บเมื่อกินโลด แม่นบ่ เออหมูกรอบเหลืออยู่อันหนึ่งมันยังนั่งขายอยู่ ทาโกยากิ ฮะ
ลูกชิ้นครับลูกชิ้น
อ๋อลูกชิ้นซิ่งนี่นี่ ซิ่งบ่ซิ่งมึงผักอีหล่ะ ผักเต็ม ไม้ละห้าบาทพี่น้อง มันยี่อ้วนว่าเนี่ยโอ้ บ่แม่นตัวนี้ คนละคน กินแชมป์ครับแชมป์ ครับเจ้าแชมป์ อันนี้ก็ หมูเด้งนะครับเด้อหมูเด้งเบิดแล้วครับพี่น้อง เบิดแล้ว เหลือแต่ห่านเคฟปะนี่ ท่านี้ เหลือแต่ห่านเคฟ ครับ สามทุ่มแล้วครับมื้ออื่นจะค่อยมาอุดหนุนใหม่ครับร้านนี้เพิ่นบอกมื้ออื่นมื้ออื่น เอาแค่นี้เนาะครับเนาะขอปิดคลิปก่อนครับ
โยศึกษาบำบัดบทประพันธ์เพียงทาจากเมื่อแรกลมต้นจนถึงพอยีกาสายสัมพันธ์ยังเกี่ยวแน่นมีแฟนๆในค่อยเบิงหมอลำหลอกมีเทิงพวกพี่น้องอยู่ใต้ให้แน่จองสองหาพระเอกเปิดมาหาออกลีลาวาทะเลมาแบบบานอำเภอสิเซิร์ฟก่อนอ่อนแอวผลงานใหม่มาอีกแล้วเสียงแซวแซวโห่หอม่วนพี่น้องไปซอยเชียร์เด้อ
ลาพอแต่เปิดผ้าม่านกัง นอ ผ้าม่านกัง แจ้งสว่างอยู่ในตา และเห็นผู้บ่าวหมอลำมา ให้อวยตา มาทางกำ ให้น้องพี่ซอยสู้คำหมอลำเสียงอีสานที่แหวกม่านผลงานใหม่ ขอเสียงเชียร์เป็นแห่งใจ แล้วสิพา ออกมาก่อน ย้อนใส่กันเด้ น้อง เด้อแฟนเด้อเด้อแฟนเด้อ โอ้ยน้อแฟนแฟนไกลๆผู้ไปมาหาสู่แฟนไกลๆผู้ไปมาหาสู่แม่นผู้อยู่